จะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็พิจารณาเอานะ
ครับครับ
ในส่วน
มีคำถามไหมครับ
เพราะว่าตอนนี้มากันนานแล้วร้อนด้วย
เออเดี๋ยวครับครับนั่งครับ
น่าเดี๋ยวหน้าเนี่ย
โอ้ยไม่กินข้าวด้วยโอ้ อ้าว
เดี๋ยว แจกข้าวคนละก้าแล้วก็ไปปลูกรอผลผลิต มันต้องเริ่มจากการกระทำสอนให้ทำไม่ใช่เอาเงินไป นะครับ
อย่างน้อยจะมาก็ได้รู้จักแล้วจะได้
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ได้เลยพี่ได้เลยครับ
อันนี้จี้จุดได้เลยครับทุกหลังในนี้หมด
ครับ เดี๋ยวนี่ทีมงานแจกเบอร์แล้วพี่เบอร์ผมนะ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่เขาลงว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
อ๋อโอเค
เขายังไม่ได้ลงแล้วก็มีความกังวล
เออโอเคได้ได้เดินเลยเดินเลยก็ได้ครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็น่าจะเห็นด้วย
ครับ
เห็นด้วยก็
เห็นไม่เห็นด้วยเดี๋ยวผมขอนิดนึงนะพี่นะรบกวน
รบกวนนิดนึงเราอยาก
เดี๋ยวให้น้อง
ไม่
ทราบความเห็นของชุมชนนะคะ
ก็ คุยกันก่อนแล้วคือตอบโต้แล้วว่าเห็นด้วยถ้าไม่มีผลกระทบถ้ามีผลกระทบเราก็เล่นกันเต็มที่ผมก็นำมวลชนเล่นเต็มที่
ครับ ขานชื่อไหมขานชื่อไหม
ก็
ชื่อ
เดี๋ยวเดิน
เดิน
ได้
เป้เดินเดี๋ยวทีมงานเดิน
เราก็ดูเจตนาเขามาเพื่อแก้ไข
ครับครับก็เห็นด้วยนั้นเป็นการยกมือแล้วมาเซ็นดีกว่า
โอเค
เอางี้เราเห็นด้วยก็ยกมือเลยอ่ะ
ขอยกมือ
โอเคไม่เป็นไรก็ถ่ายรูป
เห็นด้วยเนาะเห็นด้วย
ไม่เป็นไรเอายกค้างไว้ก่อนก็ถ่ายรูป
ยกค้างก่อน
ยกค้างไว้ก่อนนะคะ
ยกค้างก่อน
ค้างจะให้พี่เขาเซ็นไปเลย
ใครค้านก็เซ็นเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะสิทธิ์ค้างไว้ก่อนครับขออีกทีขออีก
พี่ยก พี่
เพราะว่า
ยก
ทีขออีกที
ทุกคนมีสิทธิ์นะคะถ้าเกิดไม่เห็นด้วยก็ได้นะคะ
ใช่ใช่ผู้ใหญ่ไม่ได้
เอาพี่ใหญ่เห็นด้วยเปล่าน่ะพี่
พี่มิตรเห็นด้วยค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อย
พี่ ขอมือหน่อยขอมือก่อนขอมือก่อน
มาแก้ไขแล้วเบอร์คุณก็มีหมดแล้วคุณก็จี้จุดเขาเลย
อ่า
และถ้าเขาไม่ทำ
ยกมือไว้ครับยกมือไว้
ยกมือไว้ทีน้องเกดยกมือไว้ที
ยกมือขอ ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
ตรงนั้นก็มีนะ
อันนี้เห็นด้วยเนาะเห็นด้วยครับ
คือผู้ใหญ่น่ะกล้ารับประกันถ้าเกิดใครมารังแกนะผมเนี่ย
ครับ
ไปดูใน